โอ้โห อัปเดตใหม่ อีเวนต์เพียบเลย โบนัส อาร์ พี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย กิจกรรมง่ำๆ แล้วก็มีกิจกรรมฟรีด้วย ล็อกอินทุกวันรับ skin ใหม่ กดเข้ามาได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง แต้ม โอเค อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง แต้มได้ Blue Essence แล้วก็ได้ Orb โอ้โห กิจกรรมฟรีนะเนี่ย โคตรดี สามารถใช้ อาร์ พี ในการอัปเกรดเพื่อปลดล็อกของรางวัลตรงนี้ด้วย แต่วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมง่ำง่ำ ง่ำง่ำวิญญาณและเทศกาล วิธีเล่นก็ หนึ่ง เลือกของรางวัลที่ต้องการได้ เก้า ชิ้นจาก สิบสอง ชิ้น และเลือก skin ตามใจชอบอีก หนึ่ง ชิ้น สอง ใช้ อาร์ พี เพื่อเริ่มต้นค้นหาและได้รับของรางวัล หนึ่ง ชิ้นจาก สิบ ชิ้นที่เลือกไว้ก่อนหน้านี้ สาม รับโบนัสเพิ่มเมื่อคุณทำการค้นหา สาม หก และ เก้า ครั้ง สี่ การกดรีเซ็ต สอง ครั้งแรกนั้นจะใช้ ศูนย์ อาร์ พี การกดรีเซ็ตครั้งต่อๆไปจะใช้ สองร้อยห้าสิบ อาร์ พี เลือกของรางวัล เก้า ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็กดเลือกของรางวัลตรงนี้ก่อน ลืมลืม อันนี้ผมมี skin แล้วก็ได้เป็น หก orb เลือกเสร็จแล้วก็กด go ล็อกไอเทม ยืนยัน เล่นครั้งแรก เจ็ดสิบห้า อาร์ พี มาดูซิ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี จะได้อะไร เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ได้ orb ครั้งต่อไปใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้อะไร ก็ได้ orb อีก อื้อหือ double orb แล้ว ครั้งต่อไป สองร้อยสามสิบห้า โอเค มาดูดิ สองร้อยสามสิบห้า อุ้ย ได้นี้ก็คุ้มอยู่นะ แล้วก็อย่าลืมกดรับฟรีตรงนี้ โบนัส รีเซ็ตฟรี สอง ครั้ง เดี๋ยวลองกดรีเซ็ตดู โอเค แล้วก็เลือกของรางวัลใหม่ มารอบสอง ครั้งแรกจะได้อะไร เจ็ดสิบห้า อาร์ พี อุ้ย เจ็ดสิบห้า นึกว่าจะได้ orb โอเค ได้นี้คุ้มจัด ต่อไปใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ orb สองร้อยสามสิบห้า อุ้ย สองร้อยสามสิบห้า ได้ สาม orb แล้วก็กดรับฟรีตรงนี้ โอ้โห ใช้สิทธิ์รีเซ็ตให้คุ้ม ที่รีเซ็ตเพราะว่าเผื่อสุ่มครั้งแรกได้แจ็คพอตไง ใช้ อาร์ พี น้อย มา รอบนี้ไม่รีเซ็ตละ จะลองสุ่มอีกรอบหนึ่ง เจ็ดสิบห้า อาร์ พี อุ้ย เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ได้ ห้า orb โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี ได้ orb โอเค ไม่เป็นไร รอบแรกคุ้มมากแล้ว มา รอบสุดท้าย อุ้ย ได้ไข่ ที เอฟ ที ก็ถือว่าคุ้ม โอเค วิธีเล่นก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้แจ็คพอตก็คงต้องสุ่มหาให้เจอ ประวัติการเล่น ใช้ อาร์ พี ไปแค่นิดเดียวเอง แต่แบบได้ของมาคุ้มราคามาก โอเค สิ้นสุดการรีวิวกิจกรรมง่ำง่ำวิญญาณและเทศกาล ก็สำหรับใครที่อยากได้ skin Spirit Blossom เซตใหม่พร้อมของแถมเยอะแยะมากมาย ก็แนะนำกิจกรรมนี้เลยไม่ควรพลาด ระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็ถึงวันที่ สิบสาม ตุลาคม Spirit Blossom เซตเห็นแว็บแรกนึกว่าอินุยาชะ ดูโคม่าดิ เท่เปล่า skin นี้ อุ้ย มีสีเขียวด้วย สีชมพู โคตรเฟี้ยว แล้วก็น่าจะเป็นโทเค็น อุ้ย ถ้าตอนติด Home Guard แม่งขี่ม้าด้วย อย่างเท่ ดูท่าวับ มีหมอก โคตรสวยเลย เจอพวก mage แม่งสู้ยากว่ะ เข้าถึงตัวไม่ได้ แต่ถ้าเจอพวกยาโอะเซตอะไรอย่างเงี้ย สบายเลย เอาได้นะ รีซินมาละ แฟดแฟดสวย อะไรวะนะ อ๋อ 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 โอ้ยกดแฟลชไม่ติด ยาโอ support เหรอวะเนี่ยเพิ่งเห็น มันแย่งเลนกันอ๋อไม่ดิหนู support ได้ไงวะ มี ulti ลิซิมี ulti ลืมดูว่ามันเอาเฟสลัดมา วิ่งไวชิบหาย มี sup ทำไมหนอ <laughs> ทีมอย่างนี้ support ก็ปวดใจ อุ้ยมามังกรนี่หว่าโอ้โหมีการจะมา roam กลางด้วย บนโดน วัน วี ทู เปล่า ลิซินจะเตะออกมา สวย วิ่งเพื่อนวิ่ง น่าวิ่งวะ ไม่น่าเลย เอามาดิ แปะแปะ อูเดียชิวโบฮัลโหล ต้องออกเซอร์เพนแฟงปะเนี่ย เฮ้ยเอาได้ สวย มาหน่อยมาหน่อยฮัลโหลซับ สี่วิ เตะมันมา ตายไปเดจินจะไปสู้ยาโอะได้ไงวะตอนนี้ เฮ้ยท่าโคตรเฟี้ยว ในล่างมันบวกกันแล้วบวกเลยบวกเลย เพื่อนเรามาแล้วเนี่ย เอาอูเดีย อูเดียดิเตะอูเดียดิเออสวย โอ้ยโดน ดับเบิลยู ไปเป็นไงเจ็บไหมนั่น ผมว่าเรามังกรดีกว่าเร็วป่ามันตาย ถอยเซตมาแล้วเนี่ย แล้วไม่ถอยว่ามันยืนโป๊กสกิลอะไรก็ไม่รู้เลือดก็ไม่มี มาเด โอ้โห <laughs> โคตรแรง อุ้ย สวย triple ปะโอ้ดาเดียได้สวยสวย เลนบนเยอะผมไปล่างละ เฮ้ยยาโอะ โห ดับเบิลยู มันแรงขนาดนี้เลยเหรอ ซีเรียนแล้วก็อ้อมไกลเกินไม่ไปกันกลางอาจจะมาล่างทำไม เฮ้ย จังหวะป้อมแตก เอ ดี มันต้องสวอปไปกลางแล้ว เซตมันแรงนะเฮ้ย ว่าจะไปไฟท์ทำไมวะ เพื่อนก็ไม่อยู่ เอาดิ อุ้ย โอ้โหท่ามันเท่เหรอ อุ้ยเตะโคตร smooth เลย อุ้ยหมัดเดียว <laughs> ลีซินแบบ ulti smooth มาก ลื่นอย่างกับจอสามร้อยหกสิบเฮิร์ตซ์ กลับกลับกลับ วาร์ปละ เฮ้ยอย่าโอมาวะ อย่าโผล่อย่าโผล่ อ่านมันดี เฮ้ยผมกดผิด ไปกด E เฮ้ยระวัง เอาเด้ สวยมากคอมโบเรา เลนล่างเยอะเลนล่างเยอะ แน่ยาโอ กดโยมูวิ่งเลยครับจังหวะนี้ น่าจะวาร์ปอยู่แถวนั้นอ่ะ เฮ้ยจริงด้วย ดาเลียสแม่งคำนวณไว้หมดแล้ว เฮ้ยอูเดียมาไหมอ่ะ หวัดดีอูเดีย ดึงมา double ดึง <laughs> แปะแปะแปะตาย โอ้ยลีซินเข้าไปแล้ว เออ สองทีพอ เฮ้ยหวัดดี เอส <laughs> โอเคเขาโหวตยอมละ ชอบท่าตอนดึงมันวะ พี่เจ